สวัสดีจ้า ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ยายสิ มาตำส้มบักหุ่งเด้อจ้าตาทอง ยายทองจะตำส้มบักหุ่งให้กินเด้อจ้ายายมาตั้งแต่ หาหมออยู่สุรินทร์มาแล้วยายก็สิมากินข้าวเว็นเด้อจ้าเด้อนี่ยายยายก็สิทอดปลา ทอดปลากินกับตำส้มมะละกอ เออตาทองสิมา
ตำส้มบักหุ่งพี่น้อง
อืมยายทองสิมาตำส้มบักหุ่งเด้อจ้ายายไปหาหมออืมตำกับพริกกระเทียมแล้วเด้อจ้ายายไปหาหมอ
ตำกับพริกกระเทียมเหรอ
ไปกับหลานสาวหลานสาว ไปกับหลานสาวเด้อจ้าเด้อหลานสาวว่าจะได้ ให้เว้ามามึง
หมอบอกว่า ยายบ่ได้เป็นโรคกระเพาะดอกยายบ่ได้เป็นหยังแค่ยายต้องควบคุมอาหารกินข้าวให้ตรงเวลา
จ้า จ้า มันดีขึ้นแล้วเด้อจ้ามันบ่เจ็บบ่หยังเพิ่นว่าก็เลยบอกหมอว่าจั่งซี้ ส่องกล้องก็ส่องแล้วเพิ่นว่าดีแล้วเด้อจ้าหมอบ่นัดดอกเด้อจ้าเพิ่นว่า บัดนี้ยายก็มาฮอดแล้วยายก็ให้ตาทองตำส้มให้กินนั่นตัวบัดนี้ อืมใส่ผงชูรสลงไปนิดๆจ้า
ใส่ผงชูรสไว้แล้วเด้อพี่น้อง
นี่เด้อจ้าใส่บักถั่ว
เด็ดเอาเอามือเอามือเด็ดเลยเอาหนา เด็ดไว้ก่อนเลยนะนี่
<laughs> นี่เด้อมีดจ้ามีด แต่ตาทองเพิ่นบ่ได้หาอิหยังบักเขือเทศมาเลยตำ
บ่มีมะเขือเทศพี่น้อง
ตำแบบคนเฒ่าแต่กี้บ่มีหยังก็กินได้เด้อจ้าแซ่บๆคือเก่าเด้อจ้า
ปลาแดกก่อนเด้อพี่น้อง
น้ำปลาแดกลงไป เป็นฝีมือยายทอง ตำกินคือเก่า
ใส่ก่อนตอน
ใส่ตอน
ใส่ตอนก็ได้พี่น้อง เขาบอกละข้อใส่บัดนี้ บักหุ่ง
เอาบะเขือใส่บ่ละเฒ่า เห็นบ่พี่น้อง
ทำแบบธรรมดา
อู้ยฮ้อนแฮงเด้อพี่น้อง เหงื่อย้อยโปกโปกเลย เออฮ้อนแฮงมื้อนี้ ใส่บักนาว
ใส่บักนาวเด้อพี่น้อง
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
จ้า
อืมมันเขาบอกเอาสอดมาให้ก็เลยใส่มือเลยพี่น้อง
<laughs> ขอโทษขออภัยก็ใส่มือจังซี่เลยจ้า <laughs> ถ้าเบิ่งจะได้ตาทอง
พี่น้อง อืม นี่
มาเทโอลงไป
อืม
วันนี้ ยายตำแล้วยายกาสิกินวันนี้เด้อจ้าเด้อ
กินเขาได้พี่น้องครับตับสม
สวัสดีจ้า
ปิ้งป้าทอดป้ามันล่ะ
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับยายเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ทอดปลากับแกงต้มมื้อวานนี่ก็ต้มมื้อคืนแม่ละอุ้ยฮ้อนแห้งเด้อจ้าเด้อ มามากินกับยายชูผู้ชูคนแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ ยายบ่ได้ไปทางไหนเด้เดี๋ยวไปหาหมอมาไผ นี่ก็ฮ้อนแห้งเนาะยายบัดฮ้อนบ่เบิ่งเหือแตกเหือแตก
มามากิน มาลิบ
หลานสาวเพิ่นบ่หลานสาวบ่กินดอกเด้อจ้า กินมาแต่ ซื้อในโรงพยาบาลเพิ่นกินอิ่มล่ะหลานสาว
หวาน
อืม
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมาเด้อจ้ามาเด้อ สุผู้สุคน แฟนครับเอ้ย มือยายพาซื้อกระซ้อน
มาลิบ
สิได้ถือกระสอนกระเลือนแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็อยู่ใกล้
อยู่ไปทางไหนหอนแห้งเอาโหด
มันก็ฝนก็บ่ตก
มันลิบออก
ฝนบ่ตกมันก็หลุดออก
มือโทรศัพท์กะ เขาเรียกงอกเขาเรียกงอกนะอืมเนี่ย
ฮ้อน
มาแซ่บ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  ป้าก็แซ่บแซ่บพี่น้องมามา มาเด้อจ้ามาเด้อ
กินมันคนมาแล้วยาย
แซ่บบ่เท้า
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ มามามากินกับยาย กินไปตั้งแต่แซ่บไม่เป็นน้ำแบบได้ทุกอันนี้ได้ท้อง
อืมกินแบบเรียกว่าอะไรครับพี่น้องเจ็บแขวนี่
นี่ครับ มี แซ่บครับแกง มาพี่น้องมา
กินมันก็เข้าตู้ไว้เด้อ
นี่ อืม
มาลั่นอยากอยากใส่
มามามา
บ๊ายบาย
คือก็มีกระแสบด้วยจ่าด้วยนี่ ยายบ่ถนัดกินมือขอโทษไปเด้อ
ได้บ่ถนัดกินมือ
อืม
ห่วย กินมือไวๆนะว่าบ่ถนัดกินมือบ่ถนัดกินซ้อน
พี่สอน บ่พี่บ่ถือ อุ้ย แซ่บแซ่บเอาบอกตัวใหม่แม่นะ อืม แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวบอกตัวมันนะ อืม บอกตัวแซ่บชิมครับ
แก่เผ็ดพี่น้อง
อืม
อืม
เผ็ด
ได้ยามรู้สึกเขาเกิน เยี่ยม มากินในกันเด้อแม่ครับทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศมากินในได้เด้อ แซ่บเลยมื้อนี้ เรียนมีมี กับแก้ม ต้องผม กับปลาทอดน้ำ หากินมาเป็นน้อง
อืม ก็รสพี่น้อง
ยายคิดเฮ็ดคลิปสั้นๆเฮ็ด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 คลิปกินสั้นๆนะจ๊ะเด้อ นี่ คิดอ่างมาเพียงแค่นี้แหละ เอาสอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยรักนะทุกคนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย